จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับหวยรัฐบาลใกล้จะถึงเวลาออกรางวัลแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะคะท่านผู้ชมจะเหลือประมาณ 3 วันนะคะ หวยรัฐบาลได้ออกรางวัลแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะ ก็ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเดียววิ่งปักหลัก 10 และร้อยบนนะคะท่านผู้ชม ปักหลัก 10 บนและร้อยบนนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ ทางเราขอทำการคำนวณตัวเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ปักหลักหลัก 10 นะคะ หลัก 10 และหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะ ที่ตัวเดียววิ่งนี้นะคะ มีตัวเลขเด่นอะไรนะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ โค้งสุดท้ายตัวเดียววิ่งปักหลัก 10 และร้อยบนนะคะ สำหรับการคำนวณเอาหลักแสน2ครั้งนะคะบวกหลักหน่วยบน3ครั้งบวกหลัก10ล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับตัวเดียววิ่งปักหลัก 10 และร้อยบนของเรานะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้วิ่งบนนะคะ ตัวเดียวของเราเดินบน ไม่ทราบว่าการคำนวณตัวเลขเด่นของเรานะคะ จะออกมาตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ เรามารับการคำนวณโดยกันนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะ9คูณ2 18ได้เลขเด่น8นะคะ บวกกับ หลักหน่วยบน3ครั้งนะคะ1คูณ3ได้3บวกกับหลัก10ล่างนะคะเลข8 8บวก3 11 11บวก8 19 19ได้เลขเด่น9นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997สำหรับการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะ ตัวเลขเด่นเลข9นะคะผลออกมาแล้ว3ตัวบนออก997เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นของเรานะคะ ในงวดนี้ตัวเลขเด่น9นะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเด่นของเราในการคำนวณนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว997นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนนะคะ2ครั้ง9คูณ2 18ได้เลขเด่น8นะคะ บวกกับหลักหน่วยบน3ครั้ง7คูณ3 21ได้เลขเด่น1นะคะ บวกหลัก10ล่างนะคะเลข9 8บวก1ได้9 9บวก9นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลข8ผลออก3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะตัวเลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก083สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง2คูณ2นะคะได้4บวกกับหลักหน่วยบน3ครั้ง3คูณ3ได้9บวกกับหลัก10ล่างนะคะเลข5 4บวก9 13 13บวก5 18 18ได้เลขเด่น8นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก893สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งสำหรับการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นตัวเดียวนะคะเลข8ผลออกนะคะรางวัลที่1ในงวดถัดมาออกมาแล้ว3ตัวบน893เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นของเรานะคะตัวเลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก893เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16จ้ะ8คูณ2นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ บวกกับหลักหน่วยบน3ครั้ง3คูณ3นะคะได้9บวกกับหลัก10ล่างนะคะเลข5 6บวก9 15 15บวก5 20 20ได้เลขเด่น0นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว051สำหรับการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลข0นะคะผลออกรางวัลที่1นะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออกมาแล้ว051เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นที่คำนวณได้ในงวดนี้นะคะเลข0นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก051สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้งนะคะ2คูณ2ได้4บวกกับหลักหน่วยบน3ครั้ง1คูณ3ได้3นะคะ บวกกับหลัก10ล่างเลข3นะคะ4บวก3นะคะได้7 7บวก3ได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว404สำหรับการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะตัวเลขเด่นเลข0นะคะผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมาออกมาแล้ว3ตัวบน404เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเลข0นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก404นะคะ 404 นี้นะคะ คืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเดียววิ่งปักหลัก 10 และร้อยบนนะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้ 10 ได้เลขเด่น0นะคะ บวกกับหลักหน่วยบน3ครั้ง4คูณ3 12ได้เลขเด่น2บวกกับหลัก10ล่างนะคะเลข4 0บวก2ก็ได้2นะคะ2บวก4ได้6ได้เลขเด่น6นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะ ตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6นะคะ ตัวเดียววิ่งปักหลัก10และร้อยบนในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ นี่คือเลขเด่นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ